เห็ดผึ้งสาดเนาะค่ะเบิ่งแน่ โอ้เห็ดออกตะหึงวุ ดอกบานดอกใหญ่แล้วค่ะ พุ่นน่ะ เห็ดผึ้งแดงค่ะ เห็ดผึ้งแดงเห็ดตะไคร้ค่ะ เคี่ยว ใบไม้ขึ้น แม่นอีหลี เห็ดผึ้งเขาค่ะเห็ดผึ้งเขา ป๊าดตึงถั่ว โอ้ยเบิ่งขา อุ้ย หักซ้ำนี่ เสียดายมีดกับบ่เขา เพี้ยเพี้ยเพี้ย โอ้ยเบิ่งอันนี้ค่ะ ดอกน้อยๆหลายๆพี่น้องค่ะเฮาสิปลูกไว้ คัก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 หมานละค่ะมื้อนี้ โอ้ย อ่อนหลาย สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะเอาก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวแพรวพาไปนะคะพี่น้องมื้อนี้ก็ว่าสิมาเลาะโคกหาเบิ่งเห็ดเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเห็ดท่านเห็ดละโงกออกเนาะแต่เฮาก็ยังบ่ทันได้ได้หยังดอกค่ะพี่น้องสาวแพรวก็เลยขุดแมงจีนูนไปนำนะคะแล้วไปลุ้นไปตามกันเบิ่งนะคะว่ามื้อนี้เฮาสิหมานคือเพิ่นบ่เนาะไปค่ะ มาเบิ่งเห็ดชุดแรกในคลิปเฮาเลยค่ะพี่น้องเป็นเห็ดผึ้งสาดเนาะค่ะเบิ่งแน่ โอ้เห็ดออกตะหึงวุ ดอกบานดอกใหญ่แล้วค่ะ พุ่นน่ะ ดอกตุ้มๆก็มีเลยค่ะ งามๆเลยค่ะ นี่ค่ะเห็ดชุดแรกอีหลีนี่สาวแพรวได้มาเนี่ยสามสี่ดอกเลยเนาะ โอ้งามคักค่ะเห็ดเห็ดกำลังออกใหม่ๆเนาะค่ะเห็ดเดือน เมษายนเนาะพี่น้องวันนี้มื้อนี้ก็วันที่สิบสี่เนาะค่ะลืมบอกเนาะสิบสี่เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดละค่ะมื้อนี้ไปลุยต่อค่ะ ว่ามันแต่เห็ดผึ้งไตไก่ละค่ะ เนี่ย โอ้แม่นอีหลีค่ะ เพี่อีกดอกนึง เนี่ย ป๊าดงามแท้ สองดอกค่ะ เนี่ยก็แม่น ป๊าดสาวแพรได้กินแกงเห็ดแล้วค่ะพี่น้องได้กินแกงเห็ดใส่เดือนเมษาอันนี้เอาบ่ได้เลยค่ะ เนี่ย เห็ดชนิดนี้แซ่บเด้อค่ะ นี่ก็แม่นค่ะ โอ้ออกเป็นหมู่ดีด้วยค่ะเห็ดโอ้ตัวนี้ ขึ้นล่าซ้ำ เห็ดผึ้งแดงค่ะ เห็ดผึ้งแดงขาลายเนาะค่ะชนิดนี้แกงแซ่บเนาะค่ะ เห็ดอีหยังนอนโอ้เห็ดนาแลค่ะ พุ่นน่ะ ดอกบักงามเลย <laughs> คิดว่าสิหมานพี่น้องเอ้ย คิดว่าสิได้พร้อมพุ่นนะคะเพราะว่าเห็ดมันเพิ่งออกแต่ว่าก็เริ่มบานแล้วเนาะค่ะเบิ่งเนาะงามๆเลยค่ะ เห็ดตะไคร้ค่ะ เคี่ยว ใบไม้ขึ้น แม่นอีหลี สองดอกงามๆเลยค่ะ เบิ่งนะคะอันนี้ตุ่นๆมันสิแม่นบ่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่ง งามงามค่ะ อุ้ย นึกว่าคนมา นี่บานเฟื่องเคิงเลยค่ะบัดทีนี้ นึกว่าจะบ่เกิดเกิดอยู่ค่ะ ว้ามีสองดอก นี่อีกดอกนึง ดอกงามๆเลยจีนี่พร้อม มา เห็ดผึ้งเข้าค่ะ อ้าวเห็ดอีหยังมาเกิดอัน สมาปีสมาป่วยกันแถวบันพี่น้องค่ะ เห็ดผึ้งเขางามๆเลยค่ะ ว่ามันเห็ดไข่ละค่ะเนี่ย นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ดอกงามพร้อม ปะติงโท จุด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  โอ้ย พี่น้องเอ้ย แพ้ละอ่อนซ้อนนี่เลยนะคะมึง อืม งามค่ะงามแน่เบิ่งอันนี้ค่ะ เบิ่งอันนี้ เฮีย ป๊าดคนได้แกงบัดนี้แล้วพี่น้อง ดูตึงโท ได้แกงแล้วได้แกงแท้ๆงามๆเลยค่ะ จากมันมันลอยเกิดตะหึงเนาะค่ะ จนว่าเห็ด สิเท่านี้จากหมดแล้ว เบิ่งแหน่ แต่ว่าล่างได้อยู่ค่ะ เอ้าเอาไปซ้ำดอกนี่ เห็ดผึ้งเขาค่ะเห็ดผึ้งเขา ป๊าดตึงถั่ว โอ้ยเบิ่งขา อุ้ย หักซ้ำนี่ เสียดายมีดกับบ่เขา เพียเพียเพีย พ่ออีแม่เอ้ย เห็ดเลยเกิดคักเกิดเนี่ยเทค่ะ เนี่ย เบิ่งขานี่ โอ้ยบ่ฮู้ว่าเห็ดเกิดดีนะคะเอากระตามานำเห็นแต่เพิ่นเก็บว่าเห็ดอันท่านเกิดบ่ฮู้ว่าเห็ดเพิ่นเขาเกิดพี่น้องเอ้ย งามคักค่ะอย่างหมู่มันค่ะ โอ้ยเบิ่งอันนี้ค่ะ ดอกน้อยๆหลายๆพี่น้องค่ะเฮาสิปลูกไว้เนาะเฮาบ่เอา เฮาไปอ่อนไหมค่ะ เห็ดหาแลใหญ่ค่ะ โอ้ย พุ่นน่ะโอ้ ดอกนี้บ่เห็น เออใส่มือแล้วค่ะพี่น้อง ตื่นเต้น มาเก็บนำกันเด้อค่ะ พุ่นน่ะยาลาดฟาดโลด คัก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 หมานละค่ะมื้อนี้ โอ้ อ่อนหลาย หมู่เพิ่นก็จักตกใส่มานำกันเนาะค่ะ บ่าวอีทก็มา ว่าพากันมาเลาะหาแมงจีนูนนำเนาะค่ะ มาขุดแมงจีนูนล่ะพี่น้องความตั้งใจอีหลีก็ได้ แต่ที่นี่อัน ว่าพ้อเห็ดแบบสี่ก็โอ้ย ก็บ่คิดว่าสิพ้อดอกค่ะ ความเป็นจริง นี่ โอ้ย งามหลาย นะคะอ่อนซ้อนหลายอ่อนซ้อนหลาย มื้ออื่นเจอกันใหม่เนาะค่ะเห็ดเนี่ย <laughs> มื้ออื่นสิตั้งใจมาเอาคักๆเลยค่ะ จ้าพี่น้องก็มาถึงในช่วงเวลาสุดท้ายของสาวแพรวในมื้อนี้แล้วเนาะค่ะก็มาเบิ่งผลงานเลย มื้อนี้ก็อาจสิเป็นเพียงคลิปสั้นๆเนาะค่ะเพราะว่าสาวแพรวก็บ่ได้ว่าสิตั้งใจมาปันเก็บเห็ดปานใดเนาะค่ะแต่ว่ามื้ออื่นก็สิตั้งใจมาเก็บให้เบิ่งคักๆแน่ๆล่ะค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ตั้งใจว่ามากวนแมงจีนูนเนาะค่ะพอได้ไปป่นไปแก้ว แต่ว่าก็เอะใจถือกระตามานำเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นก็ได้เห็ดถ่านก็ลงไปก็เลยถือกระตามานำพี่น้องเอ้ยเห็ดออกทุกชนิดเลยเนาะค่ะก็สิเป็นเห็ดเผิ่ง เห็ด อันเนี้ย เห็ดอันเนี้ยก่อนหน้ามุมหน้าเมาเห็ดหน้าแลใหญ่เนี่ยเนาะค่ะเห็ดตะไคร้ก็เกิดมีแตะกี้งามๆเนาะค่ะบางคนเพิ่นได้ฮ้อนเห็ดละโงกได้แต่ว่ามื้อนี้สาวแพรวก็บ่เห็นจักดอกเนาะค่ะเห็ดกำลังออกงามๆเลยสาวแพรวสิไปแกง สดกับตำบักกอฮ้อนๆเนาะพี่น้องบัดนี้เนี่ย กินู่นนี่ก็สิไปทอดแล้วบัดนี้นี่ ไปทอดแน่ไป ตำป่นตำแจ่วแน่แซ่บๆล่ะค่ะมื้อเมนูของเฮามื้อนี้เนาะ เอานี่ล่ะค่ะมาบอกสู่พี่สู่น้องฟัง <laughs> เห็ดก็กำลังเกิดเนาะค่ะพิกัดเนาะค่ะก็ขบมันซับมงคลคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้แพรก็สิพอไว้ซ้ำนี่แล้วเนาะค่ะถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนั่นไม่ได้ค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ